สวัสดีค่ะผู้ชมพบกับวิภาพรวัฒนาวิทย์ในช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ ค่าจ้างและสวัสดิการแรงงานสำหรับกลุ่มผู้หญิงไม่ใช่เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในสังคมไทยเท่านั้นนะคะแต่สำหรับกลุ่มแรงงานผู้หญิงในประเทศเพื่อนบ้านก็หยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นสำคัญเช่นกันค่ะโดยพวกเธอใช้โอกาสในวันสตรีสากลที่ผ่านมาจัดกิจกรรมขับเคลื่อนสร้างความเข้าใจให้คนในสังคมเพื่อหวังนำมาสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมไปติดตามเสียงสะท้อนจากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จากรายงานของนักข่าวพลเมือง C Reporter เครือข่ายสื่อสารแรงงานค่ะ
ညီမငယ်များမောင်ငယ်များ
เครือข่ายผู้หญิงและเครือข่ายแรงงานข้ามชาติภาคเหนือกว่า 200 คน ได้เดินรณรงค์จากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไปยังสวนบวกหาดจังหวัดเชียงใหม่ ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในวันสตรีสากลที่ผ่านมา เพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมด้านสวัสดิการและค่าจ้างที่มั่นคง
ในฐานะผู้หญิงข้ามชาติที่ออกมาแล้วก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในวันสตรีสากลวันนี้ค่ะก็คือสิ่งที่ต้องการก็อยากได้สิทธิเท่าเทียมที่หมายถึงสิทธิอย่างเช่นสิทธิการเข้าถึงสิทธิสุขภาพสิทธิประกันสังคมยังมีแรงงานผู้หญิงเนาะบางคนบางจำพวกทั้งนโยบายมันก็บอกว่าทุกคนสามารถเข้าได้แต่ว่าทางปฏิบัติมันยังละเมิดอยู่อะค่ะยังไม่สามารถเข้าได้
ปัจจุบันการทำงานของผู้หญิงแรงงานข้ามชาติยังได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างและไม่เท่าเทียมกับแรงงานชายอยู่ แม้ว่ากฎหมายจะกำหนดไว้แล้วก็ตาม
ค่าจ้างอะค่ะค่าจ้างที่เป็นธรรมที่ ผู้หญิงก็น่าจะได้เท่าเทียมกับผู้ชายเนื่องจากว่าการทำงานเนี่ยทำงานประเภทเดียวกันเหมือนกันหน้าที่เหมือนกันแต่เมื่อได้ค่าจ้างเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันแรงงานผู้หญิงก็อยากให้ได้ค่าจ้างที่เท่าเทียมกันด้วย
เพราะฉะนั้นในฐานะพนักงานบริการเนาะไม่อยากให้อาชีพของเรา ไม่อยากให้ตีตา อยากให้สังคมมุมมองอีกมุมนึงว่าเราคือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ทำงานอาชีพของอาชีพนี้ก็เลี้ยงให้เราโตได้เนาะ
ในวันสตรีสากลของทุกปีจะยังคงมีเสียงเรียกร้องของกลุ่มผู้หญิงแรงงานหลายเชื้อชาติหลายชนเผ่าที่ส่งเสียงบอกต่อสังคมครอบครัวถึงความไม่เท่าเทียมทางรายได้สวัสดิการและการจ้างงาน รวมถึงการไม่ยอมรับถึงความมีตัวตนที่มีคุณค่าของผู้หญิง พวกเธอได้ใช้การรณรงค์เพื่อแสดงถึงความต้องการ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม นักข่าวพลเมือง เครือข่ายนักสื่อสารแรงงาน รายงาน
สำหรับแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน กลุ่มแรงงานผู้หญิงถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาประเทศนะคะ ซึ่งพวกเธอควรได้รับความเท่าเทียมด้านรายได้ และการคุ้มครองเรื่องสิทธิมนุษยชนที่ไม่ต่างกันค่ะ เพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวของคุณ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ กลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ